สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เอาเล็บมือถูกันเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้มีเส้นผมขึ้นมาใหม่ และลดการขาดหลุดร่วงง่าย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ใหม่นะครับ ที่เราอยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กัน โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหาผมบาง ผมขาดหลุดร่วง ความรู้ใหม่ที่ว่านี้นะครับ ก็คือการเอาเล็บมือถูกันจะสามารถช่วยให้ผมดก และลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้ แล้วเล็บมือเกี่ยวอะไรกับผมบนหัวเรา เรื่องนี้มีคำตอบนะครับ หลายงานวิจัยระบุว่า บริเวณปลายเส้นประสาทของเราที่บริเวณปลายนิ้วจะมีส่วนเชื่อมโยงกับหนังศีรษะ เมื่อเราเอาเล็บมือมาถูกัน แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นบริเวณนั้น จะส่งผลไปยังเส้นประสาทบริเวณหนังศีรษะได้ ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้บริเวณหนังศีรษะของเรามีการไหลเวียนของเลือดที่ดีกว่าเดิม กลายเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตของเส้นผม ช่วยให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ และลดอาการขาดร่วงได้ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ เพราะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ยังบอกด้วยว่า การที่เลือดไหลเวียนดีบริเวณหนังศีรษะ ยังจะช่วยแก้ปัญหาอื่นๆได้อีก ยกตัวอย่างเช่น การลดปัญหารังแค หรือปัญหาผมงอกก่อนวัยเป็นต้น การเอาเล็บมือถูกันอยู่เป็นประจำ ยังเป็นตัวกระตุ้นให้สมอง ส่งสัญญาณไปยังรูขุมขนของเส้นผมบริเวณหนังศีรษะ ช่วยฟื้นฟูรูขุมขนที่ได้รับความเสียหายให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จนทำให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ได้ภายใน หกถึงเก้า เดือน ทั้งนี้นะครับ ก็ยังมีกรณียกเว้นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และหญิงตั้งครรภ์นะครับ ที่ไม่ควรใช้วิธีนี้ เพราะความดันโลหิตของเราจะสูงขึ้นและอาจส่งผลกระทบต่ออาการป่วยและการตั้งครรภ์ได้ ในส่วนของวิธีการทำนั้นนะครับ มีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำมือเหมือนกำลังกำหมัดแค่ครึ่งเดียว ไม่ได้กำแน่นนะครับ ขั้นตอนที่สอง ชูนิ้วโป้งขึ้น ให้เล็บจากมือของทั้งสองข้างสัมผัสกันได้ ขั้นตอนที่สาม หลังจากนั้นนะครับ ให้ถูเล็บมือขึ้นลงอย่างสม่ำเสมอโดยการออกแรงให้รู้สึกว่าสัมผัสถึงกันได้อย่างชัดเจน แต่ไม่ได้แรงมากนะครับ ขั้นตอนที่สี่ ทำติดต่อกันวันละ ห้าถึงสิบ นาที หรือบางทีนะครับ ก็อาจจะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนที่ห้า ทำเป็นประจำทุกวัน แล้วคุณจะสังเกตเห็นได้ว่า ปัญหาผมขาดหลุดร่วง ลดลงภายใน สามถึงหก เดือน ก่อนที่เส้นผมจะเริ่มงอกขึ้นมาใหม่สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ลองทำดูแล้ว ก็อย่าลืมกลับมารีวิวให้ฟังกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เดอะ เฮลท์ไซต์ ดอท คอม และ ไบรท์ไซต์ ดอท มี หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ